ฮัลโหลเจ้าเจ้าสวัสดีวัยรุ่นฟีฟ่าและสีทุกคนอยู่ผมจอนนะครับอยู่กับ ไอ ดี ไก่ของเราอีกแล้วนะฮะไม่รู้ว่าคลิปนี้เนี่ยจะมีอะไรมาแนะนำคุณผู้ชมหรือเปล่านะครับแต่ว่าวันนี้นะครับก็เป็นวันที่สามสิบเอ็ดแล้วนะครับสิ้นเดือนนะซึ่งก็ได้ฤกษ์งามยามดีนะครับที่เราจะมาเปิดของดองกันนะฮะรอบก่อนนี่ดองหกวันใช่ไหมได้มาเกือบอ่า สองหมื่น เอ็ม เลยทีเดียวตอนนี้ผมก็ดองกิจกรรมหลายๆอย่างไว้อยู่นะอย่าง Lucky Wheel ตอนนี้ก็มีหกเหรียญแล้วแล้ววันนี้วันสุดท้ายด้วยเดี๋ยวเราไปเปิด Lucky Wheel กันก่อนดีกว่านะครับผมหมุนได้สองรอบนะครั้งละสามเหรียญจัดไปมันมีจริงหรือเปล่าเนี่ยบวกแปดเนี่ยอยากรู้ โอ้โหบวกสี่ <laughs> โอ้โห บวกแปดไม่มีจริงไปครับรอบสองครับสามเหรียญสุดท้ายนะฮะ ของกิจกรรมนี้ โอ้เงินอีกแล้ว โอ้โหการ์ดอีกแล้วเก้าแปดโอ้โหลุ้นบวกห้าว่ะน่าลุ้นน่านี้เนี่ยเก้าแปดลุ้นบวกห้านะครับโอเคอย่าลืมรับตรงนี้ด้วยนะครับได้โค้ดนะสี่ สี่ถึงห้าดาวเลยนะตรงนี้นะก็มีความสำคัญอยู่นะเพราะว่า ไอ ดี นี้เนี่ยโค้ดมันไม่ค่อยเยอะครับตอนนี้และตอนนี้นะก็มีกิจกรรม C of ยี่สิบสาม ที โอ ที วาย มาแล้วนะครับซึ่งผมก็เปิดไปแล้วนะทุกคนน่าจะเห็นแล้วล่ะว่า ไอ ดี หลักผมได้อะไรบ้างนะครับซึ่ง ไอ ดี นี้ก็สะสมครบสี่เหรียญแล้วนะครับผมก็ขอเปิดเลยแล้วกันนะฮะไหนๆสิ้นเดือนแล้วนะครับแล้วมาแล้วหนึ่งร้อยนะครับผม อีกสองเหรียญครับการ์ดหนึ่งร้อยสองก็ได้ลุ้น ที วาย อยู่ครับใบนี้ถึงแม้ว่ามันจะยากนะแต่สายฟรีก็อย่าลืมมารับเหรียญฟรีตรงนี้ด้วยนะครับเพียงแค่ login นะแล้วก็เล่น ranking นะครับเพียงแค่นี้ก็ได้สองเหรียญต่อวันแล้วนะครับแล้วมาตรงนี้นิดนึงครับ เอฟ โอ สี่ Checkpoint ตอนนี้เนี่ยผมเก็บมาได้ หนึ่งพันสองร้อย ดาวแล้วนะครับเหลือห้าร้อยดาวเท่านั้นนะผมจะเอาใบนี้นะครับเก้าสิบหกลุ้นบวกแปดกันเดี๋ยวรออีกห้าวันเดี๋ยวมาเปิดใบนี้กันมาดูกันว่าจะได้อะไรดีๆหรือเปล่านะมาดูแชมเปี้ยนพาร์ทกันบ้างครับตอนนี้เลเวลของผมเนี่ยเพิ่มขึ้นมาจากคลิปก่อนแล้วนะตอนนี้เลเวลยี่สิบหกเรียบร้อยแล้วนะครับ quest รายวันผมยังไม่ทำเลยเนี่ยซื้อนักเตะหนึ่งคนนะฮะแชร์ Facebook ก็ยังไม่ได้แชร์นะส่วน quest รายสัปดาห์ก็เหลือเยอะเลยครับซื้อนักเตะสี่คนที่มีมูลค่ากว่ายี่สิบล้านนะครับแล้วก็ขายนักเตะห้าคนอัปเกรดนักเตะสำเร็จสิบครั้งโหยังไม่เสร็จเลยเดี๋ยวผมไปทำ quest ก่อนแล้วกัน
A few minutes later.
นี่สำหรับ quest ขายนักเตะนะผมขายนักเตะทิ้งไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วครับก็น่าจะขายออกหมดแล้วล่ะนะได้เพิ่มมาอีก สองพันสามร้อย นะครับผมโอเคละตอนนี้ผมเวลยี่สิบแปดแล้วนะ Battle Pass โอ้โหเหลืออีกสองเวลถ้าซื้อตอนนี้ก็ สี่สิบแปด บาทหรือว่า สี่พันแปดร้อย cash เลยทีเดียวนะเพื่อเลเวลเต็มแต่เหลือเวลาตั้งสิบหกวันครับไม่เป็นไรนะคลิปนี้อาจจะยังไม่เต็มแต่ว่าคลิปหน้าน่าจะเต็มนะ <laughs> ก็รับของรางวัลก่อนเลยครับสำหรับแชมเปี้ยนพาร์ทเลเวลยี่สิบแปดอันนี้ก็ได้การ์ดลุ้นไอคอนมาด้วยนะครับแล้วก็คู่มือโค้ดนะครับเงินอีกนิดหน่อยนะซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็รับไปบ้างแล้วนะแล้วก็มาหมุน spin ตรงนี้ครับเหลือสองการ์ดเอ้ยวันนี้ได้เปิดไอคอนแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะว่ามีสามสิบแต้มนะครับหมุนสองทีก็หมดพอดีนะครับผม นี่ครับเงินลุ้น หนึ่งหมื่น เอ็ม ไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าเกิดว่าได้ไอคอนโดอ้วนเนี่ยทีมนี้จะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็พามาดูตรงนี้นิดนึงครับ Level Up Evolution นะครับผมล่าสุดตอนนี้ผมปลดล็อกตรงนี้เรียบร้อยแล้วครับ เป็นไอคอนการ์ดเช่า สาม วันนะครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่นะอย่าลืมมาเช็คตรงนี้ด้วยนะย้ำกันอีกครั้งครับ แล้วก็ตรงนี้ครับเป็นโบนัสของเอ่อของรางวัล Level Up นะก็เลือกตามทีมที่ชอบเลยครับมีอยู่สามทีมให้เลือกเลือกเป็นสเปอร์แล้วกันนะครับแฮร์รี่เคนซอนเนี่ยน่าจะเก่งนะก็เลือกมาเลยครับไม่รู้ว่าแพ็คมันเป็นยังไงผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่ามันได้อะไรบ้างครับตรงนี้และตรงนี้คืออะไรเนี่ยซื้อขายนักเตะห้าคนนะครับผม เป็นภารกิจระหว่างทางนะครับให้เลือกนะครับเลือกอ้าว เดี๋ยวนะ <laughs> โอ้โห ผมไปกดข้ามเมื่อกี้ มือลั่นครับแบบนี้คือพลาดเลยใช่ไหมเนี่ย <laughs> ก็สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับอย่าลืมนะเมื่อกี้อย่าไปกดข้ามเหมือนผมนะเมื่อกี้ผมมือลั่นนะครับแล้ววันนี้ก็อยากจะแนะนำนะครับ Club System หรือว่าระบบคลับของ FIFA สี่ กันหน่อยครับตรงนี้นะครับซึ่งไอดีนี้ผมเอาเข้าคลับหลักไปเรียบร้อยแล้วนะเพื่อว่าจะมาแนะนำคุณผู้ชมนะครับว่าการเข้าคลับนั้นมันดียังไงนะครับซึ่งระบบในคลับนะก็จะมี quest ให้ทำนะฮะรายวันแล้วก็นี่ครับผมสามารถรับของรางวัลคลับได้เลยนะอย่างคลับผมในตอนนี้เลเวลมัน สิบสอง สิบสาม เองมั้งก็ได้หกสิบล้านนะต่อวันนะครับถ้าเกิดว่าทำ quest รายวันเนาะเนี่ยก็จะมีรางวัลตรงนี้ด้วยครับตอนเลเวลสิบเอ็ดก็รับไปแล้วนะครับสำหรับการ์ดลุ้นบวกแปดนะฮะได้ตัวละ สามร้อย เอ็ม มั้ง แต่ก็แนะนำนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีคลับก็หาคลับเข้าแล้วกันแล้วก็หาคลับที่มันมี Discord ยิ่งดีนะจะได้มี community มีการคุยกันนะจะได้แบบว่าเล่นฟีฟ่าได้อย่างไม่เหงานะฮะอะไรประมาณนี้ <laughs> แล้ววันนี้ขอแนะนำตรงนี้ครับ ดี ไอ วาย Factory นะครับเป็นโรงงานผลิตการ์ดนะครับสำหรับคนที่ขยันเล่นนะครับอย่างผมนี่เลือกเป็นการ์ด เอ็ม ซี ดับร้อยบวกห้านะครับและเงื่อนไขที่จะได้การ์ดที่เราเลือกนะครับก็นี่ครับจำนวนแมตช์ที่สะสมนะสามร้อยแมตช์นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าอยากได้เร็วก็เล่นวันละสิบแมตช์นะครับผมตรงนี้ก็อย่าลืมมาเลือกกันด้วยนะอยากได้การ์ดไหนบวกอะไรก็ลองเลือกดูแล้วกันนะครับผมเอาล่ะมาเปิดการ์ดที่เราดองกันหน่อยดีกว่านะเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวผมไม่แน่ใจว่ากี่วันแล้วนะนับจากไอ้วันที่เราเปิดไปล่าสุดนะครับเปิดทั้งหมดทีเดียวครับเจ็ดสิบเจ็ดชิ้นครับผมจัดไปครับ เจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบ ล้านโอ้โหได้มาเพียบเลยทีเดียวนะฮะยังไม่รวมกับการ์ดสุ่มตรงนี้ครับดูดิว่าจะได้เท่าไหร่ ป๊าบ เจ็ดพัน เลยอะใบเนี้ยห้าร้อยถึง หนึ่งหมื่น เอ็ม ผมได้ เจ็ดพัน น่ะดวงดีอีกแล้วว่ะคุณเชื่อไหมว่าไอดีหลักผมไม่ได้ขนาดนี้นะซึ่งใบนี้มันได้จากแชมเปี้ยนพาร์ทนะฮะที่เราไปหมุนเหรียญโทเค็นมาถ้าผมจำไม่ผิดนะตอนนี้รวมเงินทั้งหมดก็ สามหมื่นห้าพัน เข้าไปแล้วครับมาทางนี้บ้างดีกว่าครับโค้ดนะ special code มี สี่ถึงห้า ดาวนะครับเป็นโค้ดรวมตำแหน่งนะแล้วก็โค้ดแทรกซึมอันนี้สำคัญมากนะสำหรับกองหน้านะครับเจ็ดชิ้นครับจัดไปครับมาดูซิว่าเราจะได้ ทักษะเสริมใครบ้างนะครับผมโอ้โหอันนี้ดีเนี่ยมีแทรกซึมพื้นที่นะฮะคือกดให้มันหาช่องแล้วก็มีชิ่งบอลนะฮะผมวิ่งช่อง แล้วก็ปั่นโค้งได้ดีนะครับอันนี้ดีมากกองหน้าปีกในควรใส่นะครับส่วนอันนี้แทรกซึมก็ดีเหมือนกันยิงไกลระยะกลางดีครับแล้วก็โอ้โหส่งบอลริมเส้นอันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ใส่ไปก่อนได้ครับสำหรับปีกขวาอะไรพวกนี้นะฮะ ส่วนตรงนี้ก็เหมาะกับกองหน้ากลางรุกนะเออมีแทรกซึมพื้นที่แล้วก็มีดวลหนึ่งหนึ่งกับผู้รักษาประตูอันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของการจ่ายบอลนะครับส่วนนี้เป็นโค้ดโกนะครับก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะมันดีแต่อันเนี้ยไอ้ tower หอคอยเนี่ยเซฟลูกยิงระยะกลางได้ดีขึ้นนะครับส่วนไอ้มือขว้างนี่มันเป็นแบบเหมือนการโยนบอลให้แม่นน่ะส่วนโค้ดนี้ใส่แบ็กก็ดีนะมีนาฬิกานะเวลาเสียบอลมันจะวิ่งกลับประจำตำแหน่งนะครับส่วนอันนี้เป็นโค้ด Target Man นะก็ไม่ค่อยได้ใช้อ่ะต่อไปขอเปิดลูกบอลก่อนที่จะไปลุ้นการ์ดนะครับเพราะว่าในบอลนี่มันก็มีทั้งแพ็คเงินแล้วก็การ์ดเนาะห้าสิบเจ็ดชิ้นเลยว่ะเปิดมา เพียบนะครับผมแล้วก็มาดูเงินตรงนี้อีกทีครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราควรที่จะเปิดบอลก่อนเป็นอันดับแรกนะเพราะมันมีเงินจะได้เปิดเงินทีเดียวนะครับได้มา หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านครับจากแพ็คลูกบอลเนาะ มาเจ็ดสิบเจ็ดชิ้นครับกับการ์ดนักเตะทั่วไปนะมาดูว่าจะมี เซอร์ไพรส์อะไรเราหรือเปล่านะครับผมเจ็ดสิบเจ็ดใบ เปิดมาไม่มีพลุไม่มีไฟอะไรทั้งนั้นโอ้โหบวกสี่ อาคุณย่ามาทาท่าปีกซ้ายในรายการจอห์นบาร์นะครับผมดุมฟรีมาอีกแล้วรอบก่อนก็มาแบ็คขวาครับเดียโก้ดาโลนี่ก็ถือว่าเก่งใช้ได้อยู่นะฮะเควินเดอบรอยนี่ตัวนี้แบกได้นะครับตัวนี้เก่งนอกนั้นก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แล้วล่ะนะแต่ก็พอใช้ได้อยู่ครับในอองลีเนี่ยน่าจะเก่งส่วนแพ็คสเปอร์ครับแพ็คนี้นะที่มันไม่มีรูปเนี่ยมันก็เป็นแพ็คการ์ดเช่านะของนักเตะนะครับซึ่งใครที่อยากจะใช้ตัวเช่าเนี่ยที่มันมีรายชื่ออยู่เนี่ยมีบวกด้วยนะบวกห้าบวกแปดเนี่ยเต็มเลยนะครับก็สามารถเปิดใช้ได้นะครับแต่ผมเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะตัวนี้เอาไว้ตอนฉุกเฉินนะครับที่แบบว่าช่วงทีมพังๆอะไรเงี้ยนะค่อยเปิดใช้แล้วกันต่อมาครับมาที่ multi-class นะการ์ดลุ้น ที วาย เลยดีกว่านะครับใบนี้ได้มาจากกิจกรรมนะครับผมฟรีนะจัดไปครับผมหนึ่งร้อยสอง stat ก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ มาดูกันว่าจะได้ใครโอ้โหเร็วมากอูโกยอริสนะครับสามร้อยสี่สิบล้านเป็น ที วาย นะแต่ไม่แพงเลย <laughs> ต่อมาที่หนึ่งร้อยสองครับใบนี้ลุ้นเป็นการ์ดไอคอนตำนานนะครับดูซิว่าจะได้ไอคอนหรือเปล่า ใบนี้ เปิดมาโอ้โหโคลสมาเกเลเล่นะครับแต่ไม่ใช่ร่างไอคอน <laughs> มาครับหนึ่งร้อยสี่ใบนี้ครับลุ้นเป็นไอคอนอีกใบแล้วกันครับ stat เพิ่มขึ้นมานิดนึง และเปิดมา แอล เอ็น อีกแล้วโอ้โหกาตูโซ เป็นมิดฟิลด์ตัวรับอีกแล้วต่อไปครับเก้าสิบแปดครับ Best of World Cup นะลุ้นบวกห้ากันครับไป ขอบวกห้าเบิ่มเบิ่มสักตัว ฟาบิโอคาวาโยนะครับเด็กลิเวอร์พูลครับต่อไปเป็นไอคอนนะครับกับไอคอนเช่านะผมขอเปิดการ์ดเช่าก่อนแล้วกันมาดูดิว่าจะได้อะไรครับเปิดมาไม่มีไฟด้วยน่าจะเจ๊งโอ้โหเอียนไรท์นะครับเอาเดี๋ยวเปิดตรงนี้ก่อนดีกว่า สามถึงหก เลยนะ ไปครับสามใบรวดเลยแล้วกันลุ้นเป็นบวกหกแล้วกันนะใบนี้นะเอามาใช้งานหน่อยครับแล้วเปิดมาเป็นโอ้แคสเปอร์ดอเบิร์กเอาละครับมาถึงใบสุดท้ายครับความหวังของชาวเราครับไอคอนนะครับตอนนี้แพงสุดน่าจะเป็น อาร์ ไนน์ นะประมาณ สองแสน ได้ไหมเชฟเชนโก้นะครับผมอะไรพวกนี้นะเปเล่นะเปเล่นี่จะแสนสองแสนนะจัดไปครับใบนี้ icon pack ขอไฟอุ้ยไม่มีใครอะโอ้ปีเตอร์เช็ค <laughs> เป็นผู้รักษาประตูอีกแล้วอ่ะเหมือนตัว ที วาย เลยอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรครับปีเตอร์เช็คก็เอาครับนะสำหรับไอคอนเอาหมดแหละ แล้วก็อันนี้เป็นแต้มโค้ดนะได้มาเยอะแยะอยู่พอสมควรนะครับโอ้โห หมื่นสี่พัน เลยนะสามสิบชิ้นครับสำหรับแต้ม ซี พี นะครับก็ได้จากการทำ quest แล้วก็แชมเปี้ยนพาร์ทนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ Star Point ก็อย่าลืมเปิดใช้กันด้วยนะครับผมเอาไว้แลกของใน shop ได้นะครับแล้วตรงนี้ก็มีสมุดฝึกฝนโค้ดโอ้โหแถมมาเพียบเลยนะครับแล้วก็การ์ดบุกไปนี่ผมจะไม่เปิดแล้วกันนะผมว่าเราอาจจะต้องเปลี่ยนแบ็คทั้งสองข้างนะยอมไปใช้แบ็คตัวที่แบบ เอฟ พี น้อยๆกากๆก่อนนะแล้วถามว่าแบ็คซ้ายขวามันจำเป็นไหมสำหรับฟีฟ่าออนไลน์สี่ผมว่ามันก็จำเป็นนะแต่ตำแหน่งอื่นน่าจะจำเป็นกว่านะครับเพราะฉะนั้นเราจะไปหาแบ็คซ้ายขวาลด เอฟ พี กันหน่อยนะครับผมซึ่งแบ็คขวาเนี่ยผมขอ เอฟ พี ไม่เกินสิบแล้วกันมาดูกันว่ามีตัวไหนน่าเล่นบ้างนะฮะเอ็มพาบูตัวนี้ก็ยอดฮิตนะแข็งแล้วก็มีความเร็วอยู่พอสมควรนะตัวละเจ็ดร้อยครับบวกหนึ่งส่วนบวกแปดนั้นก็ เก้าหมื่น <laughs> โคตรแพงนะซึ่งไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมตัว stat น้อยๆถึงแพงได้ขนาดนี้นะเพราะว่ามันเป็นตัวที่เอาไว้ลด เอฟ พี ไงเพราะภาคนี้มันมีการกำหนด เอฟ พี นะในการลง rank เพราะฉะนั้นไอ้ตัวลด เอฟ พี เนี่ยคนมันก็ดึงไปใช้นะครับจนราคามันขึ้นสูงนะเดี๋ยวเรามาเฟ้นหาตัวที่มันแบบว่าราคาไม่แพงหน่อยดีกว่านะฮะเอ๊ะผมจำได้ว่าฮาคิมี่ปีไลฟ์ก็น่าจะดีนะกับตัว จี อาร์ ที่ เอฟ พี สิบ โอ้โหตัว จี อาร์ เร็วกว่าสิบเลยนะครับแต่ว่าไม่มี skill เลี้ยงนะฮะแต่คือ stat โดยรวมนะรวมไปถึงความแข็งเนี่ยตัว จี อาร์ น่าเล่นกว่าเยอะเลยว่ะบวกหนึ่งมันจะมีขายไหมเนี่ย เก้าร้อย เอ็ม ครับบวก สองพันสามร้อย ส่วนแบ็กซ้ายผมก็อยากได้สัก เอฟ พี สิบแล้วกันนะครับผมผมรู้แล้วจะเอาใครนะครับต้องคนนี้เท่านั้นว่ะเตโอเออร์นันเดสนะครับผมปีนี้น่าจะดีที่สุดนะ สิบเก้า เอ ครับแต่ว่าราคาโอ้โห ราคาแพงมากแล้วก็แบบซื้อขายกันแบบว่านี่ฮะคนจองกันเพียบเลยเพราะฉะนั้นเราอาจจะมาเล่นตัวนี้ก็ได้ความเร็วอาจจะน้อยหน่อยแต่ว่ารูปร่างมันดีนะเตโอเนี่ยบวกหนึ่งอยู่ประมาณอ๋อพันกว่านะครับไม่มีขายอีกแล้วว่ะเอาบวกหนึ่งแล้วกันนะเผื่อมีคนแบบมาขายให้นะครับผม
A few moments later.
โอเคเราได้แบ็กซ้ายขวาที่ เอฟ พี ไม่เกินสิบแล้วนะครับก็น่าจะช่วยลด เอฟ พี ได้พอสมควรแต่ว่าความเร็วเนี่ยมันอาจจะดูน้อยมากนะถ้าเกิดว่าเทียบกับกองหน้าเอาอย่างเช่นดากลิชบวกหนึ่งนี่ก็วิ่งหนึ่งร้อยเก้าแล้วนะครับหรือว่าปีกซ้ายขวาของเราเนี่ยแค่ไม่ถึงบวกห้านะก็วิ่งหนึ่งร้อยสิบกว่าแล้วนะครับผมก็พูดกันตรงๆว่าแบ็กซ้ายขวาที่เราลด เอฟ พี นะมันก็จำเป็นจริงๆนะเพราะว่าเราจะไปเน้นกองหลังโกนะครับหรือว่าแนวรุกซะมากกว่าแต่ถ้าจะให้ดีจริงๆจัด เอฟ พี ให้มันลงตัว balance ทุกตำแหน่งเนี่ยจะดีที่สุดแต่ผมจะไม่เล่นแบบนั้นนะครับเพราะว่านี่คือฟีฟ่าสี่นะหลายๆคนเขาเล่นแบบนี้กัน
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
แล้วก็คอนเซปต์ในทีมนี้นะครับ ไอ ดี ไก่นี้ที่ผมวางไว้นะ น่าจะเป็น Full Team Class แอล เอ็น นะ หรือว่า Legendary Number นะครับ นี่ฮะ อย่างที่ สอง คนนี้มันเป็นนะ ก็ Class แอล เอ็น มันเพิ่งออกมาได้ไม่นานนะครับ แล้วผมก็เปิดได้ตัวนี้ด้วยครับ โลลองบลองบวกห้านะครับ ก็เลยคิดว่าเออ Class แอล เอ็น ก็น่าทำเช่นกัน เดี๋ยวผมให้ดูในตลาดนักเตะเลยดีกว่านะครับ ว่านักเตะ Legendary Number หรือ แอล เอ็น เนี่ยมัน search ยังไงครับนี่ฮะตรงนี้ครับ ตรง Class นะครับผมแล้วก็เลื่อนมาข้างล่างครับ หาคำว่า Legendary Number หรือว่า แอล เอ็น นะ สัญลักษณ์ของเขานี่ครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็ search เลยครับ และนี่แหละครับ คือราคานักเตะ Class แอล เอ็น แล้วก็มีค่า เอฟ พี ให้ดูด้วยนะว่าตัวไหน เอฟ พี เท่าไหร่ครับ ซึ่งก็ถ้าเป็นตัว top ๆนี่ก็ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก กันหมดเลยนะครับ คือแบบเยอะมากนะ เอาเป็นว่าผมเอากุลิตก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะ เพราะว่ามีขายอยู่พอดีด้วยนะ สองพันห้าร้อย นะครับหรือว่าถ้าใครไม่รีบก็ตั้งต่ำได้นะ สองพันหนึ่งร้อย ก็อาจจะมีคนขายให้ก็ได้นะครับ ดึงมาเล่นเลยแล้วกันนะฮะ เลขหนึ่งตัวที่ผมอยากได้คือเชฟเชนโก้นะครับ แต่ดูราคาแล้วผมท้อเลยว่ะ ต่ำ หมื่นเจ็ดพัน นะ สูงสุดนี่ สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ตัวนี้เก่งมากเลยนะ ขยับมาที่ปีกซ้ายหน่อยแล้วกันนะครับ ผมเลือกเป็นพาเวลเน็ตเวทแล้วกันนะครับผม ไม่น่าจะแพงมากนะ สามพัน บวกหนึ่งก็พอนะ นิสัยก็ค่อนข้างดีด้วยนะ มีเลี้ยงบอลเร็วนะครับยิงไกลแล้วก็เปิดบอลจากด้านข้างได้ดีนะครับ เจ็บยากเป็น playmaker แล้วก็มีเพิ่มความอึดช่วงท้ายเกมด้วยนะครับ ก็น่าจะวิ่งไม่หมดเลยตัวนี้ แล้วก็ speed ต้นอะไรก็ดีด้วยนะ พลังการยิงนี่เยอะ ออกแนวเป็นปีกสารพัดประโยชน์แล้วก็เป็น playmaker ที่ดีอ่ะ เพราะฉะนั้นก็จัดมาเลยแล้วกันนะครับ ปีกขวาตัวเปิดนะครับผมลังเลฟิโก้กับเบคแฮมนะครับ แต่ว่าดูจากนิสัยแล้วเนี่ยฟิโก้น่าจะดูพลิ้วกว่าเบคแฮมนะครับ ถึงแม้ว่าพลังการเปิดบอลอาจจะไม่เท่าเบคแฮม แต่ก็ได้เรื่องความเร็วนะครับ แล้วก็การเลี้ยงบอล เพราะฉะนั้นผมเลือกเป็นฟิโก้แล้วกันนะครับสำหรับคลาส แอล เอ็น หนึ่งพันแปดร้อย เท่านั้นนะ ตอนนี้กองกลางตัวรับเรามีแล้วเนาะ เป็นมาเกเลเล่แล้วก็กาตูโซก็ใช้ไปก่อนแล้วกันนะครับ ผมจะมาอัปเกรดมาดินี่คลาสใหม่ครับ เป็นคลาส แอล เอ็น นะครับผม ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ค่า เอฟ พี ก็เพิ่มมานะ จาก ยี่สิบห้า เป็น ยี่สิบหก นะครับ แต่ตอนนี้เราลด เอฟ พี แล้วเรียบร้อยน่าจะใช้ได้นะ เพราะฉะนั้นดักมาเลยครับ ส่วนกองหน้าตอนนี้นะครับ ผมว่าน่าจะซื้อเชฟเชนโก้ได้แล้วนะ แต่ก็ลังเลอยู่ว่าจะเอาโดอ้วนเลยดีไหม เพราะโดอ้วนนี่แบบว่ามันไปกับบอลได้ดีมากแล้วมันพลิ้วมากนะ มันโกงอ่ะตอนนี้เรางบไม่พออ่ะ น่าจะได้เชฟเชนโก้นะ ไม่รู้ว่าจะมีใครขายหรือเปล่านะครับ เอาละครับ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวไว้ได้นักเตะครบ เดี๋ยวเราไปดูทีมกันนะครับ นี่ครับ full team แอล เอ็น นะครับ ที่ผมจัดนะครับ โอ้โห แอล เอ็น เกือบทุกตำแหน่งนะ ยกเว้นมีผู้รักษาประตูนะครับ แบ็กซ้าย แบ็กขวานะฮะ และโบนัส full team ก็ได้ตามนี้เลยนะ ส่วนใหญ่จะเป็นตัว เอ ซี มิลานนะครับ ที่เราได้มาโอ้ถ้าเปลี่ยนมาเกเรเล่เป็นไลกาดนี่ก็ดีเลยนะครับ แต่ว่าเอาไว้คลิปหน้าแล้วกัน ตอนนี้ตังเราเหลือน้อยแล้วนะ เหลือ ห้าพัน เองครับก่อนจะไปลองเล่นกันก็เดี๋ยวมาจัดการโค้ดกันก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับกองหน้านะครับผมใส่เป็นอันนี้แล้วกันนะน่าจะเหมาะที่สุดแล้วนะเท่าที่ดูนะครับในเรื่องการวิ่งช่องหาช่องแล้วก็ปั่นโค้งนะครับส่วนลุดกุลิตก็ใส่ตรงนี้ก็ได้ครับนะดวลหนึ่งหนึ่งกับลูกสาประตูนะครับแล้วก็แทรกซึมพื้นที่แล้วก็จ่ายบอลบนพื้นนะครับปีกซ้ายผมใส่ first touch แล้วกันนะนี่ฮะเน็ตเวทฮะจังหวะแตะบอลอะไรเงี้ยน่าจะช่วยได้นะครับส่วนปีกขวาเรามีอันนี้ครับผมส่งบอลปีกขวานะส่งบอลริมเส้นฝั่งขวาได้ดีครับแทรกซึมพื้นที่แล้วก็จังหวะระยะยิงนอกกรอบนะครับผมส่วนกองกลางตัวรับผมใส่เป็นนาฬิกาแล้วกันนะหนึ่งคนนะครับแล้วก็ใส่เป็นอันนี้แล้วกันนะกาตูโซ่เน้นปะทะนะครับแล้วก็ทะลุช่องโด่งแล้วก็เอาบอลกลับคืนนะครับแบ็กซ้ายเตโอใส่เป็นนาฬิกาไปครับแบ็กขวาฮาคิมี่ก็ใส่นาฬิกาเหมือนกันครับทางขวาส่วนโค้ชกองหลังผมเหลือแค่งูนะฮะส่วนโลลงบลองนี่ก็ไม่มีแล้วนะ <laughs> ใส่นี้ไปแล้วครับผู้รักษาประตูดอนนารุม่าก็ใส่ใส่ไปก่อนแล้วครับอันนี้ฮะอ่านลูกยิงระยะกลางครับลูกนอกกรอบแล้วก็ทุ่มบอลหรือว่าขว้างบอลได้แม่นยำนะครับแล้วก็อย่าลืมมาอัปเกรดโค้ดกันด้วยนะครับได้โค้ดมาใหม่นะครับอันนี้ก็เป็นโค้ดอ่าห้าดาวนะครับผมอัพได้ถึงเลเวลห้า สามช่องเลยนะพวกสมุด A สมุด B ก็มีแล้วนะครับได้มาจากแชมเปี้ยนพาร์ทค่อนข้างเยอะก็อัพไปเลยแล้วกันนะตัวนี้จริงๆไม่ต้องอัพทุกอันแบบสุดขนาดนั้นนะเอาอัพแค่เลเวลสี่ก็ได้นะครับนี่ฮะจะได้ไม่เปลืองสมุดโค้ดนะกดไว้อัพโค้ดที่มันแบบว่าแจ่มๆดีกว่านะครับผมเกมแรกครับเจอกับ อินเตอร์มิลานนะดาร์บี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ริมเส้นครับฮาคิมี่เติมครับ โอ้แบ็คเรา อืมเรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์ นำไปก่อนนะครับจากการปาดนะจากริมเส้นครับแล้วเน็ตเวทยิงแบบไม่ต้องจับเลยทีเดียว เข้าโอ้โหฟาวไหมเนี่ยฟาวนะเนี่ยโอ้โหเน็ตเวท และยกมาโลลองบลองเคลียร์ออกมาได้ ฝาก ไป ไป โอ้โหไม่ได้วะ แย่ละ แย่ละโอ้ย ค่อยๆไปแล้วกันครับทีมเราค่าพลังอาจจะดูดีขึ้นกว่าแต่ก่อนแต่ก็ยังไม่ได้โหดมากครับ เปิดเลยแล้วกันเสาสองโอ้โหเชฟเชนโก้ เฮ้ยเขาจะจ่ายเข้าในปะเนี่ยเปิดปะเปิดโมงเหรอ ยังได้ครับ ดอนนารุม่าครับอันนี้บุกหนึ่งอะเนี่ย ยังยังไม่ได้ตีบวกเลยดอนนารุม่า เคลียร์ไว้ก่อนโอ้โหไม่ได้ ปั่น สวนมาจังหวะนี้กาตูโซ่อุ้ย ผิดจังหวะไปหน่อย แล้วโลลองบลองเอา ชิปหายแล้วครับ เอา ดวงดีมาก โอ้ยไซดอฟยิงไซก้อยไม่เข้าครับลูกนี้ ดวงดีจัด เรียกมา โอ้หลังเราตัวใหญ่นะโลลองบลองเลยสูงร้อยเก้าสิบนะครับเคลียร์ลูกอากาศได้สบายเลย สวย จ่ายพลาดเองครับช่วยไม่ได้ ไปเลยครับโอ้โหเชฟเชนโก้วิ่งไปติดกองหลังเขา <laughs> ติดโลลงบอง เอา เอา แย่งโอ้โหชิบหายละ ยังไง อ่าล้ำหน้า <laughs> ออกไปอีกเลยแล้วกัน สวนมา เชฟเชนโก้เสาสอง โอ้โหดูมันโมงดิ ไม่ไหวว่ะลูกกลางอากาศเชฟเชนโก้ครับ ลุยต่อครับไปครับ กุลิต ได้อยู่จังหวะนี้เชฟเชนโก้โอ้โห นิดเดียวครับ แหม แล้วโดนสวนมา ดอนนารุม่าสวย โอ้โห โลลองบอง โดนจนได้ครับดูภาพช้าหนึ่งครั้งครับดูดิ ขวางแล้วแต่หันหลังให้บอลนะดิ <laughs> อะไรของเขาวะ เวรแล้วไง เวรแล้วไง เมาดินี่เอาอยู่ไหมเมาดินี่เมาดินี่เออโอ้โหโคตรแข็งแกร่ง ไป สวน ไป ยิงโอ้ เปิดมาเคลียร์แล้วครับ เชฟเชนโก้ ได้มากุลิตวิ่งแล้วกุลิตวิ่งแล้ว กุลิตวิ่งแล้ว ยาวๆโหถึงไหมเนี่ย พลิก ให้กับเชฟเลียดเลียดโอ้โหมันเป็นฉลับใครวะนะ เอาอีกรอบหนึ่งครับ มาดินี่ โอ้โหไม่ถึง มาดินี่มาดินี่ เฮ้ยแย่งดิโอ้โหเรียบร้อยออก <laughs> สำหรับช่วงท้ายนี้ก็ขอแนะนำผู้เล่นใหม่หรือว่าคนที่อยากได้ item code แล้วกันนะครับให้ไปติดตามไลฟ์สดการแข่งขันนะฮะซุปเปอร์ลีกนะช่วงนี้เขามีแข่งนะทุกวันพุธถึงศุกร์ตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับแล้วก็บางทีเนี่ยก็อาจจะมี เอส วี พี แจกด้วยนะครับแต่เขาอาจจะไม่ได้แจกบ่อยนะสำหรับ เอส วี พี ครับซึ่งใครอยากได้ item code ก็ไปติดตามมาแล้วกันนะครับนะอยู่หน้าช่องแชทเขาปักหมุดไว้อยู่นะครับยิ่งถ้าเป็นผู้เล่นใหม่นะครับที่เล่นแบบว่ายังไม่ได้อยากจะเติมเยอะก็ควรจะเก็บ quest หรือว่าเก็บอะไรพวกนี้ไว้เยอะๆนะครับมันจะช่วยได้ไม่มากก็น้อยละครับและสำหรับคลิปนี้ผมจอห์นก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับใครอยากมีอะไรแนะนำเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะฮะหรือว่าอยากจะถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมแวะไปตอบนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีบาย